อาจารย์สมยศพฤกษาเกษมสุขโพสต์ตบัดสัตว์แล้วยังตบัดสัตว์อยู่และจะตบัดสัตว์กันต่อไปส่วนหนึ่งของการพูดด้วยข้อมูลที่ผิดพลาดแสดงถึงความรู้ไม่จริงของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในประเด็นที่ว่าตอนนี้เราได้เพิ่มค่าแรงเป็น สี่ร้อย บาทแล้วนะคะ เพราะความเป็นจริงแล้วตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นมาค่าจ้างขั้นต่ำในกรุงเทพและปริมณฑลวันละ สามร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นส่วนการเพิ่มเป็น สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศตามที่หาเสียงไว้กระทรวงแรงงานปรับขึ้นเฉพาะประเภทกิจการในโรงแรมนำร่องในพื้นที่ท่องเที่ยวสูง สิบ จังหวัดซึ่งในส่วนนี้รายได้เฉลี่ยของพนักงานโรงแรมอยู่ในระดับวันละ สี่ร้อย บาทอยู่แล้วซึ่งหมายความว่าโดยทั่วไปยังไม่มีเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาทพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ว่าจะทำทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาลจนถึงวันนี้กว่า สิบ เดือนไม่ได้เป็นไปตามที่หาเสียงไว้การพูดของแพทองธารชินวัตรจึงแสดงให้เห็นถึงความไม่รู้จริงหรือไม่ก็เป็นการโกหกหลอกลวงต่อประชาชนเท่ากับเป็นการตระบัดสัตย์แล้วยังตระบัดสัตย์อยู่และจะตระบัดสัตย์กันต่อไปความพยายามที่เริ่มต้นจากการโกหกพกลมมันไม่มีทางเป็นไปได้และจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่อย่างใดทั้งสิ้น
ต่อเนื่องในวันที่หนึ่งพฤษภาคมถือว่าเป็นวันกรรมกรสากล หาใช่วันแรงงานของชาติใดชาติหนึ่ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คนทำงานเมืองชิคาโก ออกมาชุมนุมณจุดงานเพื่อเรียกร้องสิทธิในการทำงานไม่เกินวันละแปดชั่วโมง หรือเรียกกันว่าระบบสามแปด แต่ต่อมาเกิดเหตุปะทะกับตำรวจจนส่งผลให้กับแกนนำจำนวนเจ็ดคนถูกสังหารชีวิตด้วยการแขวนคอนี่คือประวัติศาสตร์สากลของวันกรรมกร ขบวนการแรงงานสากลจึงลุกขึ้นฮือ ในการสานต่อการต่อสู้ของคนงานเมืองชิคาโกโดยการประกาศทุกวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันกรรมกรสากล ความตายของแรงงานจำนวนหนึ่งซึ่งมันเกิดเป็นเสียงเรียกร้องที่ดังกึกก้องในทั่วทุกมุมโลกนับแต่นั้นเป็นต้นมา ถึงวันนี้สิทธิแรงงานยังคงขาดหายค่าแรงไม่พอกิน เวลาการทำงานมากการจ้างงานไม่มั่นคงอำนาจในการต่อรองถดถอย รัฐบาลตบัดสัตย์ผิดคำสัญญา นักประชาธิปไตยถูกคุมขังเต็มเรือนจำ ไม่ต่างจากอดีตเราจึงต้องลงถนนจนกว่าพวกเราจะได้ความยุติธรรม ในนามกรรมกรทุกสาขาอาชีพทุกสัญชาติเราขอเรียกร้องต่อรัฐบาลดังนี้ รัฐบาลต้องให้สัตยาบันอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด และผ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพการรวมกลุ่มสำหรับคนทำงานทุกสัญชาติอย่างเท่าเทียม ข้อที่สองคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติในการแสดงออกทางการเมืองและระงับการร่วมมือกับเผด็จการในเมียนมากัมพูชาและเผด็จการอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องการปราบปรามประชาชนชาวต่างชาติในประเทศไทย ข้อที่สามต้องบังคับใช้กฎหมายแรงงานเพื่อคุ้มครองสิทธิของแรงงานอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในกรณีการจ่ายค่าชดเชยการเลิกจ้างค่าแรงเงินประกันสังคมเป็นต้น ข้อที่สี่ต้องยืนหยัดในประชาธิปไตยสากล ปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมือง ปกป้องสิทธิในการแสดงออกเดินหน้าการด้านสิทธิมนุษยธรรมและผลักดันสันติภาพไร้พรมแดน ข้อที่ห้าต้องรับรองหลักการค่าจ้างเพื่อการดำรงชีวิตโดยปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้สูงขึ้นเพียงพอสำหรับการดำรง ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีของคนทำงานและครอบครัว ข้อเรียกร้องที่หก ต้องผลักดันสิทธิลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แบบแบ่งลากันได้จนเป็นกฎหมายบังคับใช้ ข้อที่เจ็ดต้องแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานให้ครอบคลุมแรงงานทุกสาขาอาชีพและอัตลักษณ์เท่าเทียมรวมถึงการปรับลดเพดานชั่วโมงการทำงานโดยไม่ลดค่าจ้างเดิม ข้อเรียกร้องที่แปดเก็บภาษีอัตราก้าวหน้าภาษีมั่งคั่งเพื่อจัดทำรัฐสวัสดิการทั่วหน้าของประชาชนทุกคน ข้อที่เก้า ยกเลิกกฎหมาย ปราบปรามการค้าประเวณีคุ้มครองผู้ค้าบริการในฐานะแรงงาน ข้อที่สิบต้องผลักดันการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดโดยปราศจากการจำกัดควบคุมเนื้อหาการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น
Music.